เนี่ย
เดี๋ยวแวะมาครับ
ให้ไปตามฟุก บอกฟุกยัง ฟุกรู้ยังว่าอยู่
เฮ้ยพรุ่งนี้มีสอบเก้า
เอาเหรอแล้วมึงอ่ะ
เหมือนกันกูสอบวิชาที่
โอ้โหเพื่อน
drop เดี๋ยวมากินข้าวกันครับ
โอเคเพื่อน
โอเค
เอา Socialcam
อ่าพี่มานะ
เรามึงจะถ่ายทำไมเนี่ยไอ้สัส
เอ้ยมึงมีเรียนไหม
ไม่มี
มึงอ่ะ
หยุดแล้วครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อพีท อยู่ในกลุ่มนี้กับเขาด้วยครับเป็นหนึ่งในกลุ่ม ภูมิและน้ำประเสริฐ เด็กมอบูปีสองครับนานาศาสตร์ อันนี้วันที่ เก้าเอ้ยนี่วันที่เท่าไหร่วะ
โคตรได้
วันที่เท่าไหร่วะ
สิบเอ็ดแล้วเพื่อน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนหนึ่ง สองพันสิบหก
เฮ้ย
เฮ้ยสองพันสิบสาม
มึงว้าไปไหน
มึงมึงเล่นมุกเหรอ
มึงว้าไปยันสิบหกแล้วไอ้
มึงเล่นมุกเหรอ
สองพันสิบสามเนี่ย
เออ
มึงว้าไปสามปี
มึงมาเล่นคอมมา
เวลาตีสองสิบนาที
มาเล่นคอม
มี หนึ่งคนที่อยู่ในห้องนี้ด้วยคือปั๊บครับ number two
ปรับพูดดิ
แนะนำตัวหน่อย
ครับผม
เออในค่ำคืนนี้
แอปเปิลโดนกัด
พี่กับใบหวยครับ
ไม่ใช่นี่ตา iPhone
แม่งพูดคนยี่
เออ ไอ้เหี้ย
เมา
แบบ
ชื่อป๊ามารายงานตัวหน่อยดิเดี๋ยวจะส่งไปขายเหี้ย
ตะกี้มึงพูดกันว่าไงมั่งต้องพูดไงมั่ง
ชื่อมึงอ่ะ
มึงก็พูดตาม
ชื่อมึงอ่ะ
มีมีแบบสคริปต์หน่อยดิว่าต้องพูดบอกอะไรมั่ง
ผมชื่อปั๊บครับ
ไม่สกีติด้นดิเพื่อน
ชื่อปั๊บครับ
เออผมชื่อ
รุ่นนี้ต้องด้นสดแล้ว
ชื่อปั๊บครับ
โอ้โหไอ้ปั๊บมึงไม่มีฝีมืออะเออ
ชื่อปั๊บครับ
อืม ผมเป็นเด็กใส่แว่นครับ
เป็นเด็กใส่แว่น
นะครับสายตาไม่ค่อยดีครับ
สายตาไม่ดีครับ
ครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ
ครับผม
ไม่ใช่แค่มึงคุยกับกู
เอ้า
ให้มึงบอกกล้อง
ไอ้สัตว์เลยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยปั๊บ
ร้อนร้อน
มากลับมากลับมานี่กลับมานี่
มึงก็
พังงานจบพังงาน
ป่วยพังงานรู้แล้วปั๊บแล้วปั๊บ
ปั๊บ
โวยโวยมัน
หลุด
เหมือน